ครับสำบายดีครับ ครับคลิปนี้ก็ นะครับ พามา เบิ่งนะครับ หลังจาก ที่เคยถ่ายคลิปลงไปก่อนนะครับหน้านี้นะครับ คอกงัวนะครับ นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกนะครับโปรยปรายนะครับถือว่าบ่แห้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านนะครับคอกเก็บเฟียงนะครับ นี่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น สำหรับ งัวนะครับ ที่ว่าป่วยหรือว่าออกลูกนะครับที่เอาไปแยกไว้ต่างหากนะครับ คือว่าเป็นคอกสำรองนะครับ ปกติแล้วเฮ็ดใส่ ใส่เฟืองนะครับ พอดีครับงัวจะออกลูกนะครับเลย ย้ายเฟืองไปอยู่ช่องเดียวนะครับ กับ ช่วงเป็นโรคนะครับ ช่วงงัวเป็นโรคนะครับ นี่นะครับก็มีนะครับ <coughs> หลายคนนะครับ ถามเขามานะครับ ว่าคอกงัวนะครับ สูงเท่าใดใส่เสาเท่าใดนะครับกว้างยาวเท่าใดนะครับนู่นนี่นั่นนะครับพังไม้นะครับ หลายคำถามนะครับก็ถือว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้ความสนใจนะครับ ขอบคุณที่ สอบถามนะครับรายละเอียดนะครับ อาจจะตอบ แน่บ่แน่นะครับนู่นนี่นั่นนะครับก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เสากะประมาณ ส่วนเสากลางนี่นะครับ เสากลางกะหาต้นนะครับ กะเสากลางที่อยู่ บ่เก้าศอกกับสิบสองนะครับบ่แน่ใจนะครับ ประมาณ เก้าฟุตสิบฟุตนะครับ ความยาวนะครับ ด้านหลังกับประมาณแปดหรือว่าเก้านะครับเดี๋ยวที่ลงรายละเอียดอีกเทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ไฟนะครับ ของงัวนะครับ มีตู้เย็นพร้อมนะครับลงไฟนะครับลงหม้อ สิบห้าแอมป์นะครับ ลงหม้อไฟสิบห้าแอมป์นะครับสำหรับ งานเชื่อมนะครับ ต่างๆนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ นี่นะครับส่งก็จะเป็นส่งนะครับ เถิบนะครับ นี่นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ แต่ละบางนะครับ ช่อง ความกว้างนะครับ ของช่อง นะครับ ช่องแต่ละช่องนะครับ สามเมตรนะครับ แต่ละช่องนะครับความกว้างนะครับสามเมตรนะครับสามช่องนะครับ ส่วน ช่องที่สี่นี่นะครับ จะเฮ็ดเป็นหม่องเทแบบเสาหัวนะครับ เสาปูนนะครับ เสา หนาซีนะครับสองเมตรนะครับ นี่ครับ พื้นที่ที่เหลือนะครับ ช่องนี้จะกว้างกว่าเขานะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ช่องนี้จะสี่เมตรนะครับ นี่นะครับ ที่เหลือไว้นะครับ บริเวณเตียงหรือว่าบริเวณรถมอไซค์นะครับ พอดีซื้อแบบเสามานะครับ แต่ว่ายังบ่ทันมีเวลาถ่ายลงให้เบิ่งนะครับ ครับก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็แบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มีประตูปิดเปิด นะครับ มีอ่างปูนนะครับ ประปาพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางด้านถังกากน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ อาจจะหกแน่นะครับ เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ว่าท่านมีเวลามาเก็บนะครับ เนี่ยครับ มีผ้าบึง ด้านในนะครับ นี่นะครับ สิประมาณนี้นะครับอ่างส่วนอ่างน้ำสิเป็นอ่างยางนะครับ อ่างน้ำจะเป็นอ่างยางนะครับ นี่นะครับ แบบนี้สะดวกนะครับหนึ่งนะครับ สะดวกในการบำรุงรักษานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหูระบายนะครับ นี่นะครับ มีหูระบายนะครับปล่อยน้ำออก นี่นะครับใส่หญ้าใส่เฟืองนะครับสะดวกสบายนะครับ เฉพาะที่แยกเฉพาะน้ำนะครับ ที่เฮ็ดอ่างไว้ต่างหากนะครับ อาศัยว่าล้างง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเท เทพื้นนะครับสำหรับคลิปก่อนก็ ยังยังบ่ทันได้เทพื้นนะครับ สำหรับคลิปก่อนก็ยังบ่ทันได้เทพื้นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ฉาบ นอกในนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สิมีเหลือแต่งเติมนะครับ เหล็กนะครับ เชื่อมลงมางอออกประมาณนี้นะครับ ม้อยงัวมันออกมาได้นะครับ ส่วนตัวน้อยนะครับ มันออกได้นะครับ มันดื้อนะครับ มันเต้นออกมาได้ช่องก็ถือว่ากว้างว่าเฮ็ดบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ก็เหลือแค่ตัวนี้นะครับ ที่ว่าบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เหลือเชื่อมไปเหล็กลงมานี่นะครับ ใส่กันนะครับ กันงัวออกมานะครับ ส่วนหลายคนนะครับ ที่ถามกันเข้ามานะครับ ที่สิวัดให้เบิ่งนะครับ ความกว้างของอ่างนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ากว้างนะครับ ขอบ นี่นะครับเฉาะขอบนะครับ นอกในนะครับ เก้าสิบนะครับ นี่ครับตัวนี้เก้าสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่า กว้างนะครับกว้างสำหรับ การใส่หญ้าใส่เฟืองนะครับอัดได้เต็มที่นะครับหรือว่ากว้างนะครับ เฮ็ดกว้างไว้ก็ ถือว่าเป็นการดีนะครับ กว้างไว้เท่าไหนบ่เสียนะดีกว่ามันแคบนะครับ เฮาเฮ็ดกว้างไว้นะครับกว้างไว้ใส่น้อยก็บ่เป็นหยังนะครับ การเฮาเฮ็ดน้อยๆไว้นะครับ อยากใส่หลายๆนะครับก็ใส่บ่ได้นะครับ มาเฮ็ดกว้างๆไว้เฮาใส่น้อยๆก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่นะครับงัวก็ งัวก็เป็นงัว ก็บ่แม่นงัวใหญ่นะครับเป็นงัวไทยกลางๆนะครับ ก็ผมบ่มักเลี้ยงงัวใหญ่นะครับ งัวใหญ่หนึ่งละราคามันสูงนะครับ การขาย ทอดตลาด ยากนะครับ ราคามันสูงนะครับ ก็มักเลี้ยงนะครับงัวกลางๆก็ประมาณนี้นะครับงัวนะครับ เลี้ยงก็อยู่บ้านก็เลี้ยงงัวกับประมาณนี้นะครับกลางๆ นะครับ ส่วนคอกนะครับ ความกว้างของตัวนี้ก็สามเมตรนะครับ นี่ครับสามเมตร นี่ครับ นะครับความกว้างตัวนี้ก็สามเมตรห้าสิบนะครับ ความกว้างตัวนี้นะครับ สามเมตรห้าสิบนะครับ แต่ละช่องนะครับสามช่องนะครับ ก็จะมีช่องสุดท้ายนะครับ ที่ว่าสี่เมตรนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ มันก็ บ่มีหยังมากมายนะครับตัวนี้ก็ รวมอุปกรณ์นะครับ ตกไปห้าหมื่นกว่านะครับห้าหมื่นกว่านะครับ เพราะว่า บ่ได้ จ้างสร้างนะครับ พอดีเฮ็ด เจ้าของเองนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีประปา มีหยังมีไฟ พร้อมเรียบร้อยนะครับ ก็บ่ได้เฮ็ด สวยหรูนะครับ คือของเพิ่นนะครับ สามเมตรห้าสิบนะครับ มุ้งก็ เป็นผ้า ธรรมดานะครับ เครื่องเฮาไปซื้อผ้าใหม่มานะครับหามาให้สร้างน้ำบานเพิ่นยิ้มให้นะครับ นี่นะครับ ว่ากันยุงนะครับก็บ่ถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิเป็นนี่นะครับเฮ็ดแบบวิธีบ้านๆนะครับสิประมาณนี้นะครับ ครับจังได๋ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์สอบถามนะครับ เข้ามาได้นะครับ สิประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์ เดี๋ยวคลิปเทเสานะครับ คลิปหน้านี่ก็ มีคลิปเทเสามีเทหยังก็สิถ่ายลงให้เบิ่งนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เหลือแค่เหล็กขันนะครับ หรือว่าบ่ขันก็ได้นะครับ เพราะว่างัวมันก็ใหญ่แล้วมันก็ออกก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับจังได๋ก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ ติชมเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใส่เบิดงบไปนะครับเฮ็ดเองเอาเองเจ้าของนะครับ เดินไฟนะครับ เดินไฟ แต่ว่าก็ให้สร้างไฟฟ้าเพิ่นมาลงหม้อให้นะครับเดือนนึงนะครับ เดินไฟเดินหยังนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็เสาสิบห้าต้นนะครับ เสาสิบห้าต้น เดี๋ยวสิลงรายละเอียดเรื่องเสา อีกเทื่อนึงนะครับ สิประมาณนี้นะครับ ครับจากนี้ก็พบกันคลิปหน้านะครับจากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับพบกันคลิปหน้าครับสำบายดีครับ